กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอน แม่น้องแก้มบุ๋มก็ไปซักยาซ้ำอีกเมื่อเช้านี่ ตอนนี้ก็คนกำลังหลั่งไปป่าช้าพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามีคนตายอีกเนาะในบ้านนี่ คนยังหนุ่มๆเลยป้าลุงเอ้ย คือว่าแหล้วเนาะตายก็บ่ตีเฒ่าตีหนุ่มดอกเนาะ ตายได้ทุกรูปแบบคือว่าแหล้วเนาะป้าลุง คนกำลังหลั่งไปแบบว่าตัดไม้ตัดตอก เตรียม พื้นเตรียมรั้วเนาะพี่น้อง มีแต่ชาวบ้านตัวเองนี่แหละ เพราะว่าเขาเจ้าตายเมื่อวานนี้ ตอนค่ำ เดี๋ยวเขาเจ้าก็แห่มาทางนี้แม่น้องแก้มบุ๋มเป็นไข้แม่น้องแก้มบุ๋มก็ก็เลยบ่ได้ไปซอยเวียกเพิ่นเนาะ เป็นไข้เป็นหนาว ไข้แตกพี่น้องเอ้ย เป็นสองโลงเสียงเลง เมื่อเช้านี่แม่น้องแก้มบุ๋มก็ให้พ่อน้องแก้มบุ๋มพาไปซักยาอีกเนาะ กินยาเลยนะก็บ่ลดป้าลูกเอ้ย แม่นไปโหลดพ่อน้องแก้มบุ๋มบ่นี่ แม่นอลีพี่น้องดีนะ พ่อน้องแก้มบุ๋มไปนำกันกับเขาเจ้า หมู่ย่างหมู่ขี่รถไถแซ่ๆเพิ่นขี่รถจักร <laughs> จะแม่นขี้คร้านย่างนำหมู่คักโอ้ย ไข้สองสามมื้อพี่น้องสารพัดแต่ยาพี่น้องเอ้ย ยากินแล้ว มีครบสุดเลย ยาแก้แพ้ก็มียาพิสังก็มีพี่น้องเอ้ย แต่ว่ากินลงไปยังบ่ไข้ขึ้น แบบคล้ายๆแบบว่าเป็นตอนนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเป็นแบบตอนนั้นแหละเนาะ เขาเขาว่าว่าไข้เลือดเหนียว แต่ว่ามีคนตายแม่น้องแก้มบุ๋มก็บ่ได้ไปซ้ำเพราะว่า บ่สำบายก็เลยบ่อยากไปกลัวไปมั่วพี่น้องเอ้ย อันคนที่ตายนี่ก็ หากะ อายุก็ยังบ่ได้แก่ได้เฒ่าดอกพี่น้องเอ้ย หากะกลางคนวัยกลางคนนี่แหละ ตุ้มผ้าห่ม รู้สึกว่าสิหนาวๆพี่น้อง เพิ่นก็หากะเป็นมื้อเดียว เป็นแบบเลือดเหนียวเลือดอีหยังนี่แหละ คนที่ตายไปนี่ก็ได้ คนก็ยังหนุ่มๆหนึ่งป่าลุงเอ้ย ยังบ่ได้เฒ่าได้โอดอก แต่ว่าให้พ่อน้องแก้มบุ๋มไป ไปแต่เมื่อคืนนี่ก็ไปคบไปงานนะเขาเจ้าแล้วก็ไปกินทานเมื่อเช้านี้เนาะ เขาเจ้ากลายไปถิ่มผีเขาเจ้าก็สิกลายมาทางนี้แหละ ทางกลางทางเลยเพราะว่า ปกติผีประสาทมันสิไปทางนั้นเนาะพี่น้อง แต่ว่าย้ายผีประสาทใหม่มันก็สิกลายมาทางเฮือนแม่น้องแก้มบุ๋มนี่แหละ อาการของแม่น้องแก้มบุ๋มก็ยังสึงลงสึงเลงอยู่เนาะยังบ่ไข้ ก็เลยบ่อยากไปเฮือนดีพี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าเฮาบ่อยากไปเด้อเฮาอยากไปอยู่ แต่ว่ามันแบบลุกขึ้นแล้วมันเป็นอยากเป็นวิ่งเป็นเวียนเนาะ ก็เลยให้พ่อน้องแก้มบุ๋มไปต่าง คนก็หลั่ง คนกับบ้านเฮาเองเนี่ยแหละคือสิหลั่งไปหลายอยู่ ผู้ตายไปน่ะก็มีลูกคนหนึ่ง แต่ว่าปากันกับเมียเพิ่น เอาเมียในบ้านนี่แหละแต่ว่าปากันพี่น้อง แบบกระทันหันเลยพี่น้องเอ้ยตายกระทันหันเลย ไปหาหมอคือกลางคืนนี่เนาะ ประมาณตีสองไปหาหมอ เป็นน่ะประมาณตีสองแล้วก็ไปหาหมอแล้วก็ ประมาณเจ็ดเจ็ดโมงแลง หกโมงหกโมงแลงก็เสียเนาะ เป็นแบบนี้เลย สองครั้งแล้วครั้งที่สองบ่รอดพี่น้องเอ้ย รุ่นอ้ายพ่อน้องแก้มบุ๋มประมาณสี่ห้าปีนี่แหละป้าลุง แต่ ลูกก็มีคนเดียว มีลูกคนเดียวป้าลุงเอ้ย แยกทางกับครอบครัวเพิ่นก็บ่ได้อยู่นำกันเนาะปัจจุบันนี้ก็ แม่น้องแก้มบุ๋มก็บ่สำบายก็เลยบ่ได้ไปทางไหนพี่น้องส่งกำลังแรงใจมาแหน่เด้อ ไปซักยาสองมื้อเลยพี่น้องเอ้ยตอนแรกวานนี่ก็ไปซักเช้านี่ก็ไปซัก สองมื้อแล้ว ซักยาดีไข้นะ คันเฮาบ่ซักก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่างวกไปทางนี้ก็เจ็บงวกไปทางนี้ก็เจ็บ งวกแห้งก็บ่ได้รถจักรเต้นแห้งก็เจ็บโอ้ยแม่น้องแก้มบุ๋มลำบากแฮง เป็นคล้ายๆที่ว่าแม่น้องแก้มบุ๋มเคยเป็นนั่นแหละ ไข้เฮาอยากเกี่ยวแก่กับไข้ยุงเฮาเคยเป็นแต่ยังน้อยๆไข้ยุงแม่น้องแก้มบุ๋มน่ะมีเชื้อไข้ยุง แต่ว่าซักยามาแล้วกินยาลงไปแล้ว หกเม็ดเจ็ดเม็ดแล้วพี่น้องเอ้ย
บ้าคอกัน
ตอนนี้เขาเราเขาเจ้ากำลังจะเอาผีลงป่าพี่น้องเอ้ย แต่ว่าผ่านมาทางเฮือนแม่น้องแก้มบุ๋มนี่แหละ
เดี๋ยวไปซักหมอช่องกับซักยาช่องกับใส่ยาวิตามิน
นี่กำลังมาพี่น้องกำลังมา
ข้าวแก่เนาะสมุนไพรนี่ข้าวแก่
คนก็หลายอยู่ได้พี่น้อง
เกี่ยวหรือบ่เจ๊เขา
นาง คนก็หลายสมควรพี่น้องหลายสมควรคนก็เนาะ ผ่านทางผ่านทางเฮือนแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้อง
ตัวเตงไปตีกัน มาเด้อมาเด้อ บ่ได้ต่อหมู่นะ เข้าห้องน้ำเราเปิดเอาเด้อเออไปเนาะ เราบ้านเรา
คนก็หลายหลายพี่น้องเอ้ยหลายสมควรเลย
โอ้ยถือไพ่มานำเนาะใส่กันนี่ลูกกูอยู่ป่าช้ารถมันยาก มันสิขาดหาเงินเลยเจ้าน้ำมันรถ
คนก็หลายสมควรพี่น้องคนก็หลายหลาย ไข่แตกบ่ได้ไป ไข่สองมื้อสามมื้อแล้วก็โลเอ้ย ไปซักยาเช้าแลงเช้าแลงสิเป็นอื่น ยัง สั่นหยอกๆแยกๆก็สั่นเฮาก็ไปนำหมู่เลย เออ เออกะสั่นเฮาก็ไปนำหมู่เลยเฮาสั่นหยอกๆแยกๆอยู่ ไปแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่น บ่ตีเฒ่าตีหนุ่มคู่มื้อนี่เนาะ ตายได้ทุกเวลาตายได้ทุกยาม บ่ได้ตีเฒ่าตีหนุ่มเลยพี่น้อง ไปตายอีตน ชีวิตของคนเฮาก็โอ้ย คนยังหนุ่มๆล่ะพี่น้องเอ้ย เอาล่ะพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพไปเพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อพี่น้อง คลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ เป็นอย่างไรก็ได้โอ้ย แม่น้องแก้มบุ๋มก็สั่นดึดๆดัดๆเอื้อยเด้เพิ่นฮ้องมาถามว่าคือคือบ่เห็นมึง ไข้ ก็เลยบ่ได้ไปเนาะ ปกติแม่น้องแก้มบุ๋มก็สิไปแหละ เป็นงานแบบนี้ก็ไปซอยเวียกซอยงานเพิ่นแต่ว่าเฮาบ่สำบายเนี่ยก็โตเฮาไปบ่ได้พี่น้องเอ้ย